ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า อันธกวินทสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องประพฤติเพื่อความหลุดพ้นเนื้อความในพระสูตรนั่นมีว่า ท้าวสหัมบดีพรหมมีวรรณะงดงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีให้สว่างทั่ว อันธกวินทคามเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งได้กล่าวคาถาเหล่านี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคว่า ภิกษุพึงอาศัยที่นอนและที่นั่งอันสงัดพึงประพฤติเพื่อความหลุดพ้นจากสังโยชน์ ถ้าภิกษุไม่ประสบความยินดีในที่นั้นพึงมีสติมีปัญญาเครื่องบริหารอยู่ในท่ามกลางสงฆ์ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสขาตวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่15ข้อที่184หน้าที่154อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและเป็นการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาสืบต่อไปเจริญพร